ตัว Columbia Barrel Aged ต้องพูดมากหรอกว่าไวน์นี่ก็คือไวน์จัดอะ
Columbia barrel aged rum เออ
process เขามันพิเศษจริงๆก็คือเขาหมักในถังถังไวน์คือเปิดถุงมาก็แบบหึ่งอะลืมได้ไหม
อืม อืม ได้เลยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AfterTaste ครับผมก็วันนี้มาชิมกาแฟเหมือนเดิมเนาะแล้ววันนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ของร้าน
After Taste ครับผม อืม Early Bird
Early Bird นะครับก็นี่นะตามนี้ของ
มีสองตัวแล้ว
อ่าซึ่งพีทเนี่ยเขาก็จัดมานะครับแล้วก็มีสองตัวซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาชิมกาแฟตัว Columbia Barrel Aged Rum นะครับก็อันเนี้ยเป็นกาแฟที่คุ้นเคยแหละในแบบหลายๆปีที่ผ่านมาก็มีคนเอามาคั่วแล้วก็ขายกันเยอะเลยไอ้
Columbia barrel aged rum อืม อืม ใช่ใช่ ใช่
Barrel Aged Rum
สายแบบว่าเล่าๆหน่อยอะไรเงี้ยนะวายๆอะไรเงี้ย
เออใช่ไวน์นะ ก็เรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน Taste Note นะครับก็คือ rum raisin ครับ Black Cherry Winey Sweet and Balance
อืม อืม
นะครับก็ตามนั้น
ก็ตามนั้นแหละ
ไม่ไม่ต้องพูดมากหรอกว่าไวน์นี่ก็คือไวน์จัดอะไอไอที่บอกที่คลิปกันก่อนของเราอะที่บอกว่ากาแฟเม็ดไทยไวน์อะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไวน์ขนาดนั้นเนี่ยเรากำลังเทียบกับตัวนี้แหละแต่ตัวนี้คือจะเป็นไวน์แบบชัดเจนมากๆอะไรเงี้ยนะครับ
เออ เออ อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลองดู
อ่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะโอเคเรามาโชว์กันก่อนพวกเบอร์บดนะครับเราก็เหมือนเดิมเราใช้ทามอเนาะทามอจากคลิป
อืม ทามอ
จากคลิปที่ใช้สว่าน
โอ้โห
ทามอเบอร์บดเบอร์เก้าคลิกนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยผมตั้งไว้เก้าสิบเจ็ดแต่จริงๆแล้วผมเคยจับแล้วที่มันอยู่ใน chamber จริงๆอ่ะมันจะเหลือประมาณเก้าสิบเออใช่
นี่เบอร์เก้า อืม เหรอโหลดลงมาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ลดมาเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
แต่ว่าน้ำที่ใช้เก้าสิบเจ็ดไง
ใช่น้ำที่ใช้เก้าสิบเจ็ดก็คือเผื่อว่าเพื่อนๆไปตามไปทำตามกันดูแล้วก็ลองวัดอุณหภูมิดูอะไรเงี้ย
เออเออ
โอเคครับเราก็ชงร้อนมาแล้วนะเป็นกาแฟอเมริกาโน่ร้อนนะครับตามนี้
สูตรเดิมเหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิมตามสไตล์ช่องเราชิมร้อนและชิมเย็นอ่ะชิมร้อนก่อน
ครับ มันกลิ่นเนี่ยไวน์นะ
คือชัดเจนแหละชัดเจนแหละ
ชัดเจนชัดเจน
ผมว่าทุกคนก็คือเปิดถุงมาก็แบบหึ่งอ่ะลืม
อืม โอ้ย
ได้ไหม
ได้เลยชัดเจนอืมโอ
อืม คือต้องบอกว่าเมื่อกี้จริงๆแล้วอ่ะเบอร์บดมัน
้
over ไปนิดนึงมาหนักแน่นไปหน่อยแต่ว่าผมว่า improve ได้หมายถึงว่าเรื่องของการชงนะ
ได้ได้ได้เอ้ยอันนี้ก็โอเคแล้วมันสกัดออกมาได้เยอะดี
อืม ใช่ อืมแต่ว่ามิติของกาแฟเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับคนที่อยากว้าวอ่ะกับกาแฟแล้วคนที่เป็นแบบคุ้นชินกับการกินไวน์อะไรเงี้ยนะลองมาแบบมาเริ่มที่ตัวนี้ก็ได้นะแล้วคุณจะแบบเริ่มติดใจกาแฟที่เป็นแบบ
ดีดี
specialty จริงๆอ่ะ
ใช่
นึกออกปะเพราะผมก็แบบก็เริ่มมาว้าวกับที่แรกไปเอธิโอเปียก่อนใช่ไหมแล้วก็มาเริ่มมาว้าวแบบจริงๆอ่ะกับพวกเนี่ย
อืม
barrel aged นี่แหละเพราะว่า process เขามันพิเศษจริงๆก็คือเขาหมักในถังถังถังไวน์ใช่ไหมล่ะแล้วมันก็เออถังรัมอะไรเงี้ยแล้วก็เอามา
อืม ถังลำอ่ะ ถังไม้อ่ะ
process ให้เรากินเพราะฉะนั้นนะมันก็จะได้กลิ่นไวน์กลิ่นอะไรมาด้วยกลิ่น ferment มาด้วยประมาณนั้น
ครับ ใช่จะได้กินถังแต่คือคือจริงๆแล้วอ่ะเราไปคุยกับพี่จิ๊บอ่ะหวานนะ
อืม อืมอืม
เขาบอกว่าจริงๆอ่ะไอ้ถ้าเกิดว่า สำหรับที่ร้านหวานนะนะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เขียนว่า Barrel Aged Rum เนี่ย มันจะเป็นรัมที่เป็นแบบเป็นคลาสล่าง เขาจะมีรัมที่มันเป็นแบบ
อืม
high class จริงๆอ่ะอันนั้นน่ะแพง
อืม
เออซึ่งมันชัดมากตอนไปเรียนแบบ
อ๋อ อืม
sensory เขาอ่ะ
อืม
เขาเอาเม็ดนี้มาแบบมา cupping ให้ให้ให้เรียนกันอะไรเงี้ยโคตรดีอ่ะ
อืมอืม อืม
โคตรแจ่ม
มาเดี๋ยวเรามาชิมเย็นกันเลยแล้วกันมันไม่ต้องพูดมากเนาะเอาจริงอ่ะ
ของดี
อืมมาเราได้กาแฟเย็นมาแล้วนะครับก็ก็ใส่น้ำแข็งมาธรรมดาเนาะ
ใช่
อืมมาชิมผมว่านะมันเป็นกาแฟที่ว้าวง่ายๆเข้าใจง่ายๆคือไม่ไม่ไม่ต้องพูดมาก <laughs> ที่มันเป็นไวน์ของมันอยู่แล้วอ่ะซึ่งชงยังไงอ่ะมันก็ไวน์อ่ะคุณบอกว่าคุณเคย drip ใช่ป่ะเคยเอาไป
อืม
drip มันก็ไวน์ใช่ไหมล่ะ
ไวน์
มันก็แบบไม่ต้องใช้ความสามารถในการสกัดอะไรขนาดนั้นอ่ะมันก็มีความไวน์
ด้วยตัวเมล็ดมันอ่ะเออ
ด้วยตัวเมล็ดของมันอยู่แล้วไม่เหมือนกับอย่างตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นเม็ดกาแฟไทยที่อาจจะแบบ
มันมันมีอยู่แล้ว
ferment อาจจะต้องแบบคำนวณนิดนึงว่าจะให้มันออกมาตรงไหนถึงจะไวน์
ใช่ใช่ใช่เราอาจจะต้องปรับแบบว่าเรื่องของโดสความละเอียดอะไรอย่างนี้หน่อย
เออ ใช่ใช่ใช่
เพื่อสกัดให้มันเยอะอะไรเงี้ย แต่นี้ก็โอเคแล้ว
ใช่ อืมอย่างนี้ก็อันนี้คือมันมันชิมง่ายชงง่ายอร่อยง่ายแต่ว่าก็ราคามันก็จะสูงขึ้นหน่อยเพราะมันเป็นเมล็ดเมล็ดนอกแต่สิ่งที่ผมจะบอกจะบอกคือว่าสิ่งที่ผมสัมผัสมากับอันนี้โคลัมเบียใช่ป่ะ
ใช่ใช่ อืม ใช่
ตัวเมล็ดของโคลัมเบียเนี่ยจะมีสไตล์ที่โดดเด่นตรงที่ว่ามันมีความเปรี้ยวที่เป็นเหมือนจุยซี่
อืม
เอออยู่ประมาณหนึ่งเลยเหมือนกับโคลัมเบียที่เราชิมที่กับเมียสตาร์บัค
ใช่ นั่นแหละ
อ่าก็จะมีความแบบเปรี้ยวแบบฉีกออกมาเมื่อเทียบกับเม็ดกาแฟโทนอื่นๆในโซนนั้นอย่างโกเตมาลาบราซิลอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ไม่ไม่มีความเป็นแบบนั้นแล้วก็ด้วยความเนื้อ
อืม
body ของมันเนี่ยด้วยความเป็นกลางๆเนาะก็จะเป็นโทน nutty อยู่แล้ว body เนี่ยก็เข้มข้นไม่เหมือนเอธิโอเปียซึ่งจะบางไปเลยแต่ตัวนี้ก็จะแบบเข้มข้นอยู่ก็ประมาณนี้คืออร่อยอร่อยเลยว้าวง่ายๆเข้าใจง่ายๆเออ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆคือกินไปมันก็ไวน์นะ
อืม
ไวน์แบบชัดชัดแล้วก็มีเหมือนแบบผลไม้ลูกเล็กๆสีดำๆอ่ะเออเมื่อกี้เมื่อกี้ดูอีกทีนึงเป็นเหมือน
เออ black cherry
black เออ black cherry อะไรเงี้ยเป็นให้ความรู้สึกแบบนั้นนะกินเข้าไปมันจะแบบ
อืม อืม
แล้วก็กลมๆนะรสชาติโดยรวมอ่ะกลมๆนะแต่ว่ารู้สึกว่าพอใส่น้ำแข็งปุ๊บมันจะมีรสชาติเปรี้ยวโดดโดดขึ้นมาเหมือนกับว่ากินร้อนแล้วมันจะกลมกว่า
อืม เออ เออ ใช่
เอ้ยแต่พอกินเย็นมันเปรี้ยวก็จริงนะแต่มันกลายเป็นว่าเราเหมือน
อืม
body มันค่อนข้างจุยซี่อ่ะเออแล้วมันกินแล้วมันแบบเออเออสดชื่นน้ำผลไม้อะไรเงี้ย
เออ เออสดชื่นคั่วแล้วกันคั่วนี่ไม่ได้คั่วเข้มเกินไปมันก็จะทำให้แบบความเป็นแบบนั้นอยู่ได้แล้วก็สดชื่นเออ
ใช่ใช่ใช่ เออ เอออันนี้คือแบบผมว่า drip ก็กินมาแล้วมาทำเป็น
อืม
flare แบบนี้ก็มันก็โอเค
เออใช่
เออก็ก็รู้สึกว่าเป็นเม็ดที่เราเอาไปใช้ในการสกัดได้หลากหลายแล้วแต่
ใช่ฝากเพื่อนๆแล้วกันถ้าสมมติว่าอยากเอออยากมาลอง
เออ
specialty อ่ะอยากเริ่มเปิด
เออ
เปิดโลกตัวเองให้กับ specialty มาลองที่ตัวนี้เป็นตัวแรกก็จะดีเพราะว่ามันก็จะแบบเอออร่อยว่าอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆอร่อยง่ายๆไม่ต้องใช้ฝีมือในการชงมากมาย
ใช่ ใช่ เออ ใช่ ใช่
ก็สามารถอร่อยได้ง่ายๆจับรสง่ายๆอะไรแบบนี้
ใช่ ก็เนี่ยที่ร้าน Early Bird ตอนนี้เขาก็มีมีเม็ดอยู่นะก็เข้าไปในเพจ Early Bird ได้เลยครับ
Early Bird ที่อยู่ระยองเนาะถ้าใคร
<laughs> Early Bird ระยอง
อยู่ระยองก็แวะได้แต่ถ้าออนไลน์เขาน่าจะขาย
อะไรก็มีอะไรก็มีเหมือนกันสั่งได้เลย
เออ เออก็ก็ลองดูแล้วกันสำหรับคนที่จะจะตามไปชิมนะก็เดี๋ยวเราจะไป
เออ
Early Bird ซองถัดไปนะครับก็ขอปิดคลิปนี้กันก่อนละกันฝากติดตาม
ใช่ครับ
AfterTaste ด้วยทั้งใน
อืม
Facebook YouTube นะครับกดไลค์กดแชร์กด
YouTube ครับ
Subscribe ตามเหมือนเดิมเนาะ
ใช่กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกด
เออ
see first อะไรเงี้ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทั้งทุกช่องทางที่เรามีอยู่ตอนนี้เลย
<laughs> ใช่แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย